ตัวอย่าง แปดจุดหนึ่งแปด นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเขากำหนดนะคะ f x y มาให้เท่ากับนะคะ cos x y บวกด้วยนะคะ x บวก y กำลังสองคูณ e ยกกำลัง สาม y นะคะ โจทย์ให้หานะคะ f x x x y และ f x y x y นะคะ อย่าลืมนะ ถ้าสัญลักษณ์เป็นแบบนี้ จะต้องหาอนุพันธ์ย่อยนะคะ เทียบกับตัวแปรที่ติดกับ f ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือหาเทียบเทียบอะไรก่อน เทียบ x ก่อน แล้วถึงค่อยไปเทียบ x อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้นะคะ หาเทียบ x แล้วค่อยไปเทียบอะไรคะ เทียบ y นะคะ อ่ะทั้งสองตัวนะคะ เราต้องหาเทียบ x เราต้องหาเทียบ x ทั้งสองตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่นะคะ ตัวแรกค่ะนะคะ เราจะหานะคะ ไม่ต้องใช้คำว่าหาแล้วมั้งนะคะอ่ะเป็น f x เลยค่ะ f ห้อย x นะคะ x y อ่ะครูเขียนเหมือนกับที่โจทย์ต้องการเลยนะคะ เท่ากับนะคะ ทีนี้เราดูนะคะ ตอนนี้เรามีสองพจน์ที่บวกกันนะคะ ครูขอเขียนนะคะ เขียนหาอนุพันธ์ย่อยของแต่ละตัวให้เราก่อนนะ เขียนหาอนุพันธ์ย่อยของแต่ละตัวให้เราก่อนนะคะ จะได้ไม่งงนะคะอ่ะ เราก็จะได้เป็นนะคะ curl by curl x ของ cos xy เราก็บวกด้วยนะคะ curl by curl x ของ x บวกด้วย y กำลังสองคูณ e ยกกำลัง สาม y ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูนะคะทีละตัวนะ อันนี้นะคะมีทั้งตัวแปร x y นะคะ แล้วก็เราหาอนุพันธ์ย่อยเทียบ x เดี๋ยวเราจะใช้นะคะสูตร diff cos ได้ลบ sin diff cos u ได้ลบ sin u diff u นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเราก็จะได้เท่ากับนะคะอ่ะเด็กๆเขียนเลย ได้ลบ sin ของ x y นะคะ แล้วก็ต้อง diff u u ในที่นี้คือ x คูณ y หรือ x y ค่ะนะคะ ตัวนี้คือก้อนแรกนะ บวกด้วยนะคะ ดูค่ะนะคะ เราดูนะ เราดูตัวนี้นะคะ เอ่อ curl ของนะคะ x บวก y กำลังสองนะคะ คูณ e กำลัง สาม y by curl x นะคะ ครูขอเอาแยกลงมาแยกไม่แยกมาตรงนี้นะอ่ะแอบคิดเนาะแอบคิดนะคะ หรือว่าครูรู้แล้วล่ะอ่ะไม่ต้องไม่ต้องคิดแยกนะคะ เขียนทีเดียวเลยนะคะ เด็กๆดูนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับตัวแปร x นะคะ เสร็จแล้วเรามีอะไรคะ เรามี e ยกกำลัง สาม y e ยกกำลัง สาม y เนี่ยนะคะ ไม่มีตัวแปร x เลยนะคะ แสดงว่า แสดงว่าเราต้องมองเจ้า e กำลัง สาม y ตัวนี้เป็นอะไรคะ มองเป็นค่าคงที่ค่ะ มองเป็นค่าคงที่ พอเรามองเขาเป็นค่าคงที่ นั่นแสดงว่าครูสามารถจะนำ e กำลัง สาม y ออกไปได้ ถูกไหมคะ ครูไม่จำเป็นต้องดิฟผลคูณ เพราะว่า e กำลังยก สาม y ตอนนี้เรามองเป็นค่าคงที่ เราก็เลยจะได้ e ยกกำลัง สาม y นะคะ curl by curl x ของ x บวก y กำลังอะไรลูก y กำลังสองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นะคะมาที่ตัวนี้อ่ะตัวนี้ y กำลังสอง ตอนนี้เรากำลังหาอนุพันธ์เทียบกับ x ถูกไหม หาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x ตัวนี้นะคะ ครูก็ต้องมองนะคะ เป็นค่าคงที่เหมือนกันค่ะ มองเป็นค่าคงที่นะคะ เดี๋ยวเราดิฟ y กำลังสองเทียบ x ก็จะเป็นศูนย์นะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้เราจดลงมาเหมือนเดิม ตัวนี้เราจดลงมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ เท่ากับอะไรนะคะ เราก็จะได้เท่ากับลบ sin x y นะคะจำได้ไหมคะ ครูบอกว่า curl x y นะคะ by curl x เราจะได้เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ y นะคะ ในขณะที่ curl x y นะคะ by curl y เราจะได้เท่ากับ x นะคะจำไม่ได้นะคะ ให้จดเอาไว้นะคะ ในส่วนของหน้านี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น curl x y by curl x นะคะ เราจะได้เท่ากับ y นะคะ เราจะได้เท่ากับ y นะคะ ตรงนี้เราได้คูณกับ y y ตัวนี้นะคะ คูณอยู่กับลบ sin ของ x y นะคะ เด็กๆนะคะอ่ะต่อไปบวก e ยกกำลัง สาม y เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ dx by dx เป็น หนึ่ง ถูกไหม แล้วก็นะคะ diff y กำลังสองตัวนี้เป็น ศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เราจะเขียน หนึ่ง หรือไม่เขียนก็ไม่มีผลนะคะ จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะ แต่ครูเขียนเอาไว้ให้เรานะคะ เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าตัวนี้เราดิฟมาทั้งหมดแล้วเราได้เป็น หนึ่งบวกศูนย์ก็คือ หนึ่ง นะคะอ่ะทีนี้เราจัดรูปกันนิดนึงนะคะครูจัดรูปให้เรานิดนึง เดี๋ยวเราจะต้องเอานะคะ fx ตัวนี้ไปหาอนุพันธ์เทียบ x หาอนุพันธ์เทียบ y อีกนะคะ ตัวนี้ขอจัดรูปนะ ครูจะนำ y ตัวนี้ไปเขียนข้างหน้านะคะ เราก็จะได้เป็น ลบ y คูณกับ sin ของ x y อย่าลืมนะคะ x y ตัวนี้เป็นของ cos เป็นของ sin เป็นของ sin นะ เนี่ยตัวนี้ค่ะ ถ้ากลัวงงใส่วงเล็บแบบที่ครูเขียนค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นบวก e ยกกำลังสาม y ค่ะนะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เราหาตัวนี้ค่ะ เราหา f x x ของ x y ค่ะ เท่ากับว่านะคะเราจะต้องนะคะนำนะคะนำอะไรนำลบ y นะคะคูณ sin ของ x y อ่ะใส่วงเล็บไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ใส่วงเล็บหลายตัวเดี๋ยวเรางงอ่ะขอไม่ใส่นะนะคะ ขอโทษทีนะคะ กลับไปกลับมานะคะ แล้วก็บวกด้วยนะคะ e ยกกำลังสาม y อ่ะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ครูเขียนให้เห็นนะคะว่าเราจะต้องนำก้อนนี้มาหาอนุพันธ์ย่อยนะคะ เทียบกับตัวแปร x อีกครั้งหนึ่งในกรณีที่เราจะหา f x x นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เรากำลังหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x เพราะฉะนั้น e ยกกำลังสาม y e ยกกำลังสาม y เหมือนเดิมค่ะ มองเป็นค่าคงที่ค่ะ มองเป็นค่าคงที่ เสร็จแล้วนะคะ อะไรอีก เดี๋ยวเราจะต้องนะคะ หาอนุพันธ์ย่อยของก้อนนี้เทียบ x ตัวนี้เป็นค่าคงที่นะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นนะคะ ครูขอเขียนให้เราหนึ่งรอบก่อนนะ เราก็จะได้เป็นนะคะ ลบ y ครูไม่ครูไม่ดิฟผลคูณนะ <coughs> ขอโทษค่ะ ทำไมถึงไม่ดิฟผลคูณ ตัวนี้นะคะ อย่างที่ครูบอกนะ มองเป็นค่าคงที่นะคะ เราก็จะได้เป็นลบ y นะคะ ตัวนี้แล้วก็ sin x y นะคะ แล้วก็บวกด้วยศูนย์อ่ะ ตัวนี้เขียนให้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เราต้องดิฟต่อนะคะ เราก็จะได้เท่ากับลบ y นะคะ ดิฟ sin ได้ cos ก็เป็น cos xy นะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเป็นนะคะ curl ของ xy นะคะ by curl x อีกรอบหนึ่งถูกไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ curl ของ xy นะคะ by curl x ตัวนี้ได้อะไร ตัวนี้เราผ่านมาแล้วนะคะ ตัวนี้เราได้เท่ากับ y ถูกไหมคะ เราได้เท่ากับ y นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นนะคะ เท่ากับ ขอครูลบอันนี้ออกแล้วกันเนาะนะคะ ครูต้องการใช้พื้นที่อีกสองบรรทัดอ่ะเราก็จะได้เป็นลบ y คูณกับ cos ของ xy คูณกับ y นะคะ เดี๋ยวเราจับ y ตัวนี้มาคูณกับ y ตัวนี้นะคะ เราก็จะได้ fxx เท่ากับลบ y กำลังสองคูณกับ cos ของ xy ตอบค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อนะคะ ตัวอย่าง แปดจุดหนึ่งแปด นะคะ เราต้องหา fxy นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้ก่อนหน้านี้ที่เราหาอนุพันธ์มาได้นะคะ เราได้อนุพันธ์ย่อยของ f ที่ x หรือ fx นะคะ เท่ากับลบ y คูณอยู่กับ sin xy บวก e กำลัง สาม y นะคะ เราก็นะคะจะหานะคะ f x y x y นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะต้องนำนะคะ ตัวนี้นะคะ ลบ y คูณกับ sin xy มาหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y แล้วก็นะคะเราก็ต้องหาอนุพันธ์ย่อยนะคะของ e กำลัง สาม y เทียบกับ y นะคะ คือเราต้องนำก้อนนี้นะคะมาหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y แต่ว่าครูเขียนกระจายแยกนะคะ แต่ละพจน์เลยนะคะ เราก็เลยได้แบบนี้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราดูนะคะ ตัวนี้นะคะเรากำลังหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y เรามีลบ y เรามี sin ของอะไรคะ sin ของ x คูณ y นะคะ ก้อนนี้นะคะเราจะต้องดิฟผลคูณค่ะ ก้อนนี้นะคะ เราจะต้องดิฟผลคูณค่ะเด็กๆ ดิฟผลคูณนะ โดยที่เราให้ลบ y เป็นหน้า เราให้ sin ของ x คูณ y เป็นหลัง เราเอาเข้าสูตรเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ เท่ากับนะคะ เท่ากับ หน้า หน้าคือลบ y อ่ะครูใส่ไว้ในก้ามปูนะ หน้านะคะ ดิฟหลัง บวกด้วยหลัง ดิฟหน้าค่ะ นะคะ แล้วก็นะคะอันนี้ดิฟผลคูณนะ ต่อไปนะคะ บวกด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ e กำลัง สาม y หาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y แสดงว่าเราจะต้องใช้สูตรนะคะ สูตรอะไร สูตรดิฟ e กำลัง u ได้ e กำลัง u diff u ถูกไหมคะ ได้สูตรนี้นะคะได้ใช้สูตรนี้ u ในที่นี้คือ สาม y นะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อ curl e กำลัง สาม y นะคะ by curl y นะคะ เราก็จะได้เท่ากับนะคะ e ยกกำลัง สาม y นะคะ แล้วก็ diff u ก็คือ curl สาม y by curl y ค่ะนะคะ จะใส่ตรงนี้จะใส่วงเล็บหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะอ่ะต่อนะ ตัวนี้เขียนลงมาเหมือนเดิม ตัวนี้เขียนลงมาเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก้อนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ diff sin diff sin ได้ cos นะคะ diff sin u ได้ cos u diff u นะคะ ต้อง diff ไส้ต่อนะคะ เราก็จะได้เท่ากับลบ y diff sin ได้ cos ก็เป็น cos xy แล้วก็ diff ไส้ก็เป็น curl xy by curl y นะคะ บวกด้วย sin xy ดูก้อนให้ถูกนะ ตอนนี้ครูอยู่ตรงนี้แล้วนะ แล้วก็ครูมาตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะ curl ลบ y นะคะ by curl y ตัวนี้ค่ะ ใช้สีนี้นะคะ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้นะคะได้ลบหนึ่งค่ะนะคะ ได้ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวนี้เป็นลบหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกด้วยนะคะ บวกด้วย e ยกกำลัง สาม y แล้วก็ curl สาม y by curl y ก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้สามนะคะ ยังไม่จบนะ ครูยังเหลือตัวนี้ถูกไหมคะ ครูยังเหลือตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ curl xy by curl y จะได้เท่ากับ x ถูกไหมคะ จะได้เท่ากับ x นะคะ เราก็จะได้เป็นเท่ากับลบ y คูณ cos xy แล้วก็ curl xy ได้ x นะคะ ตัวนี้ครูเอาลบมาข้างหน้านะ ครูเอาลบตัวนี้มาข้างหน้านะคะ กลายเป็นลบนะ ก็จะได้เป็นลบ sin x y แล้วก็บวกด้วย สาม e กำลัง สาม y ค่ะ ตอบนะคะ